พระโสดาบันขึ้นไป เพราะฉะนั้นพวกเราที่นั่งกันอยู่ตรงนี้จึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าถ้าวันใดวันหนึ่งจะมีคนไหนล้มหายตายจากหายไปอย่างเงี้ย หลวงพี่อยู่ในวัดนี้มาตั้งนานนะบางทีเราก็แปลกใจ ญาติโยมที่มีความเข้มแข็ง อยู่ในวัดสู้กันมาตลอด มาถึงวันหนึ่งเอ๊ะมาเจออะไรก็ไม่รู้ปั๊บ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 แล้วก็หลุดไปเลย ซึ่งมันอะไรนะมันทำให้เขาหลุดไป บางทีก็ยิ่งแปลกไปกว่านั้นถ้าใครมาทางอัศจรรย์ตะวันแก้วเนี่ยจะสนุกมากเลยหลวงพี่ก็เห็นแล้วบางทีก็ขำขำจะว่าสงสารก็สงสารจะว่าขำก็ขำเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่อยู่ตรงนั้นถามว่าเฮ้ยคุณอยู่ตรงนั้นคุณเห็นของคุณเองป่ะผมเห็นเองนะ แต่พอหนังสือพิมพ์เขาบอกโอ้ใช้เลเซอร์เขานู่นนี่นั่นแล้วก็มาสงสัยตัวเองเฮ้ยเราเห็นจริงหรือเปล่าวะ เราเห็นจริงหรือเปล่าเนี่ย แล้วถามเอาแล้วคุณอยู่ตรงนั้นคุณเห็นเห็น แต่ว่าเขาบอกเราไม่เห็นไง หนังสือพิมพ์เขาบอกมันไม่เห็นไงมันไม่จริงไง แล้วก็ไปเชื่อตรงนั้นเอาตาย แล้วทำไมไม่เชื่อตัวเองเนาะ แล้วก็ค่อยๆหลุดไป ก็น่าแปลกใจ เป็นเพราะอะไรอ๋อศรัทธามันยังไม่นิ่ง เพราะอีตัวศรัทธาเวลามันเกิดมันจะดันเราขึ้น เวลาเราวัดอะไรตรงเนี้ยหลวงพี่ก็มีมีวิธีวัดง่ายๆถ้าอย่างเป็นของพระทำไงนะอยากจะรู้ว่าศรัทธาดีไม่ดี ก็ต้องถามว่าก็คุณกำลังแสวงหาทางที่จะไปสู่พระนิพพาน คุณแสวงหาใครก็แสวงหาคนที่เขาเคยไปแล้ว คุณก็ต้องไปเกาะเขาไว้ ใครล่ะอ๋อก็พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกาะแล้วไงเกาะแล้วคราวนี้ก็ต้องนั่งมองว่าท่านบอกอะไรจะไปยังไงทางนั้น พอท่านบอกว่าอ๋อจะไปพระนิพพานเหรอทำอย่างนี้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 สิ ก็ถามตัวเองว่าเชื่อท่านไหมอ่ะ บางคนบอกเชื่อเชื่อแล้วทำไหมอ่ะ นี่จึงเป็นจุดแรกที่หลวงพี่ว่าแต่ละคนต้องนั่ง คิด ว่าตัวเองวันนี้ไอ้ที่บอกว่ามีศรัทธาหลวงพ่อถามไปที่สุดแห่งธรรมไหมลูก ไปอยู่ตรงไหน ตรงไหนวะที่สุดแห่งธรรม ก็ไม่รู้นะแต่ไปไหมไป เปลี่ยนใหม่สมมติเราไปวัดอื่น วัดไหนก็ไม่รู้นะเอาสักวัดหนึ่ง แล้วก็มีหลวงพ่ออยู่องค์หนึ่งท่านก็มาบอกว่าโยม ไปที่สุดแห่งธรรมกันไหม ไปไหม หลวงพ่อไปไหนเนี่ย
ไม่ไปหรอก เขาไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก หลวงพ่อเองเราก็รู้หลวงพ่อเราเองก็ถามว่าเรารู้จักดีไหม ก็ไม่รู้นะแต่ว่าเวลาท่านชวนให้มันน่าไป มันบอกไม่ถูกนะเหมือนหลวงพี่มาวัดใหม่เห็นหลวงพ่อเนี่ย เอ๊ะทำไมเราเหมือนเราเราผูกพันกับท่านนะ ก็แปลกนะมันเป็นอารมณ์ที่แปลกเห็นคุณยายอย่างพ่อตาอย่างพ่อไหมจะรู้สึก ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ต้องมาตรงเนี้ย ไอ้ความรู้สึกอย่างเนี้ยมันเป็นบุญที่แบบมันผูกกันมาข้ามชาติเพราะฉะนั้นเวลาเรามาเจอคนใดคนหนึ่งที่เขาพูดในสิ่งที่มันไม่น่าเชื่อพูดในสิ่งที่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนยังไงแต่เรามีความรู้สึกว่าเราจะไปด้วยเราเอาด้วยร่วมด้วย มันไม่รู้จะอธิบายด้วยอะไรนอกจาก มันศรัทธา มันมีความเชื่อมั่น ในคนคนนั้นในสิ่งที่คนคนนั้นบอก ซึ่งตรงนี้ถ้าเชื่อถูกต้องนะโอ้โหมันก็พุ่งพรวดเลยนะ เลยไม่แปลกใจว่าถ้าเป็นพระองค์อื่นเขามาชวนเราไปที่สุเรนธรรมเพราะว่าอาจจะใช้คำเดียวก็ได้เนาะเอาไปที่สุเรนธรรมด้วยกันไหมเราก็มองหน้าเขาแล้วก็
ไม่ไป
นิมนต์องค์เดียวนะครับผม ผม แต่ถ้าถึงแล้วก็ช่วยกลับมาบอกด้วยกันแล้วกันอะไรอย่างนี้ นี่คือไอ้ความศรัทธามันเป็นอย่างนี้เพราะในเวลาที่เราไปเชื่อมั่นอะไรแล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกอยากจะขับเคลื่อนและเดินหน้าไปกับตรงนั้น เพราะฉะนั้นจุดแรกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่าอ๋ออุบาสกอุบาสิกาในศาสนานี้นะ ถ้าอยากจะรู้เป็นอุบาสกอุบาสิกาตัวจริงไหมให้ดูว่าหนึ่งมีศรัทธาไหม คือมีความเชื่อมั่นในพระองค์ไหม เชื่อในระดับไหนในระดับที่พระองค์บอกอะไรแล้วทำตามอะ ทำตามแบบบางทีเรื่องที่มัน มันอธิบายยากก็ยินดีที่จะจะตาม จะตามอยู่ซึ่งไอ้สิ่งที่พระองค์สอนเนี่ยบอกเอาไว้เยอะนะบอกเอาไว้เยอะอีตรงนี้ก็จะต้องมานั่งไล่ว่าเอ๊ะหลวงพ่อลงป่ะเนี่ย หลวงพ่อลงป่ะ นี่หลวงพี่พูดนานแล้วเนี่ยชั่วโมงแล้วนะใช่ไหมฮะ ถ้าหลวงพ่อลงจะได้นั่งธรรมะด้วยกันก่อน หลวงพ่อลงไหม เช็คหน่อยนะเช็คหน่อยเช็คหน่อย เดี๋ยวจะวิตายนี่หลวงพี่โม้ไปทั้งชั่วโมงแล้วเนี่ย ยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย นี่เพิ่งประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ที่หลวงพี่จะเล่าให้ฟัง <laughs> โยมฟังแล้วโอ้มีตบมือด้วยหลวงพี่ชักเหนื่อยแล้วเนี่ยตอนนี้ <laughs> อืม ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรคือตอนนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูตรงหลวงพ่อนิดหนึ่งนะจ๊ะถ้าถ้าหลวงพ่อ ลงก็จะได้นั่งธรรมะกับท่านอยู่เดี๋ยวพูดไปเรื่อยๆก่อน พอมีตรงนี้แล้วถามว่าคนในพุทธศาสนานะ เวลาพอมีศรัทธามาแล้วอะไรตามมา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านกำหนดคุณสมบัติในข้อที่สองเอาไว้ของบาสกบาสิกาในพุทธศาสนา ท่านบอกว่าอุบาสกอุบาสิกาในพระศาสนานี้ต้องเป็นผู้มีศีล ต้องเป็นผู้มีศีล ตรงนี้ถามว่าทำไม มันถึงมามี ศีลอยู่ในข้อที่สอง เวลาเรานั่งดูคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะจำเอาไว้ อะไรก็ตามที่มันเป็นข้อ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 เนี่ยอย่านั่งมองมันแยกเป็นข้อข้อไป เพราะธรรมะพระพุทธเจ้าเวลาพระองค์เห็นมันผุดขึ้นมาเป็นสาย มันมาเป็นดวงดวงต่อดวงดวงต่อดวงดวงต่อดวง แต่ละดวงท่านก็จะว่าไปตามลำดับลำดับของท่านไปเพราะฉะนั้นแต่ละดวงมันจะไม่ใช่ เป็นเดี่ยวๆของมันมันจะมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกัน นี่เป็นวิธีการในการเรียนรู้ธรรมะนะ ถ้าเราอ่านธรรมะแล้วเราอ่านแต่เพียงศรัทธาก็ว่าด้วยศรัทธาศีลก็ว่ากันด้วยศีล ไม่ใช่ เวลาเรียนพุทธศาสนาต้องศรัทธาโอเคว่าไปตามตัวมันศีลก็ว่าตามตัวมันแต่ต้องหาจุดเชื่อมโยงให้ได้ ว่าตัวนี้มันมาตัวนี้ เพราะอะไร และเดี๋ยวเราจะเราจะเข้าใจพระพุทธศาสนาแบบระหว่างบรรทัด คือเวลาเราอ่านธรรมะเราอ่านไปบรรทัดหนึ่งบรรทัดที่สองบรรทัดที่สามแต่อีก แต่ละบรรทัดมันมีระหว่างที่มันซ่อนๆอะไรอยู่ตรงนี้เยอะมากเลยนะเยอะมาก งั้นเวลาฟังธรรมะเนี่ยพระอาจารย์มานั่งเล่าหรืออะไรก็ตาม ต้องหัดมองแบบนี้เอาไว้นะฮะและเดี๋ยวจะเริ่มเข้าใจพุทธศาสนาว่าโอ้โหพระพุทธพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสุดยอดจริงๆเวลาท่านตรัสอะไรแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องมันมี มันมีจุดเชื่อมโยงของมัน อย่างศรัทธามาศีลทำไมเป็นอย่างนั้น
ไม่ให้เราพลาดพลั้งไปทำความชั่วค่ะ
อันนี้หลวงพี่ถาม อะไรนะจ๊ะ
ไม่ให้พลาดพลั้งไปทำความชั่วค่ะ
ไม่ให้พลาดพลั้งทำความชั่วโอเคมีคำตอบอื่นไหม
มาตรฐานของการทำความดีเจ้าค่ะ
มาตรฐานการทำความดีอืม
การเริ่มต้นทำความดี
จ้ะ มีอะไรอีกไหม ถูกนะแต่ยังไม่ถูกใจ
เป็นหลักประกันที่ว่าจะไม่ต้องไปตกในอบายให้
ไม่ต้องไปตกในอบาย
ให้เกิดเป็นมนุษย์อีกจะได้สร้างบารมีได้เพิ่มเพิ่มขึ้น
อืม เฉียดละ ถ้าเป็นมวยก็แบบมวยวัดเนี่ยเกือบโดนละ คือยี่สิบหมัดเนี่ยแต่ว่าขาดมันนิดๆหน่อยๆแล้วนะ เพราะ <laughs> เดี๋ยวโอ้โหหลวงพี่ตอบยากจังเลยนะ ที่มันเป็นนี้เพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกไว้เป้าหมายของศาสตร์ฝ่ายบุญนี้พาเราไปไหน
นิพพานค่ะ
ไปสู่พระนิพพานพอได้เวลาใครคนใดคนหนึ่งนะ พอเริ่มมีความเชื่อมั่นและมีความศรัทธาเป็นจุดตั้งต้นอันนี้เอาเฉพาะเจาะจงที่ความศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ พอเริ่มจากตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ยเราไปดูได้เลยว่าคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะเริ่มไต่ตั้งแต่ศีลสมาธิ
ปัญญา
แล้วก็ไปปัญญาเนาะศีลสมาธิปัญญา เพราะว่าคนเราเวลาที่เริ่มต้นพอเริ่มศรัทธามันจะต้องถูกปรับคำว่าปรับในนี้หมายความว่าปรับทั้งธาตุปรับทั้งธรรมใหม่ จากไอ้ที่มันกำลังมองแมงมองแมงอยู่ฝั่ง กระโดดข้ามมาฝั่งนี้ต้องคลีนตัวเองละเพราะฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งสายบาปอยู่ เพราะนั้นในตัวเราก็จะมีกิเลสแช่อยู่ถ้าเราอยู่ในฝั่งสายบาปถ้ามาอยู่ฝั่งสายบุญปุ๊บก็จะคลีนใหม่ เคลียร์ทุกอย่าง ถ้าเป็นภาษาแบบหลวงปู่ก็ใช้คำว่าธาตุธรรมเห็นจำคิดรู้อย่างนี้นะต้องเคลียร์ให้ใสสะอาดให้หมดถ้าเป็นแบบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านใช้คำทั่วๆไปก็คือกายวาจาใจต้องสะอาด เพราะฉะนั้นจุดที่หยาบที่สุดที่จะต้องรีบขัดก่อนก็คือ กายกับวาจาคือภาคหยาบ กายกับวาจาท่านเลยคุมด้วย ศีล เอาศีลมาเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะถ้าอยากจะรู้ว่าคนคนนั้นมีความศรัทธาหรือเปล่าให้ดูที่ไหน ดูความพยายามในการจะปรับหยาบของตัวเองนะ ให้มันหมดให้มันสะอาด ซึ่งถ้าเราพูดถึงเราก็คงจะบอกว่าอ่ะเอาศีลไปจับกันก่อน เพราะศีลนี่มันพูดง่ายมากศีลห้านี่มันคลุมหมดเลยนะบางทีบางคนบอกว่าโอ้โหศีลห้านี่มันดู มันดูแบบหยาบๆแต่จริงๆมันคุมหมดเลยนะ มันคุมอะไรมันคุมหนึ่ง ไม่เบียดเบียนคนอื่นเขา เพราะถ้าเริ่มเบียดเบียนเมื่อไหร่วิบากมาไม่ต้องเป็นคนนะหมาจิ้งจกมกมดหนูงูแมลงอะไรทั้งหลาย ลองไปเบียดเบียนมันเข้าวิบากมาเพราะนั้นพูดง่ายๆว่าสิ่งมีชีวิตอื่นเนี่ยอย่าไปยุ่งกับเขาเยอะ อย่าไปยุ่งกับเขาเยอะหมายความว่าอย่าไปทำให้เขา ลำบาก ไม่ว่าด้วยรูปแบบไหนห้ามเด็ดขาดเพราะถ้าเมื่อไหร่ไปแตะปุ๊บวิบากมา พอวิบากมาเกิดอะไรขึ้น สังสารวัฏมันก็ยืดต่ออีก ใช่ไหมอย่างพวกเราเนี่ยเวลานั่งฟังพระเดชคุณหลวงพ่อเล่าหรือไปด่าไปอ่านพระไตรปิฎกแล้วก็บอกว่าโอ้โหนี่นะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมีมากมายกว่า ท้องมหาสมุทรทั้งสี่นับเป็นสาย โอ้โหมีเยอะจังเลย นี่แล้วทำไมเรามานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย พระเจ้าผ่านไปได้ขนาดนั้นแล้วเราทำไมมานั่งโดกันอยู่ตรงนี้ แสดงว่าเรานี่มันก็ชั่วไม่เบาเลยนะ <laughs> นี่พูดตรงๆเลยนะ คือถ้าพวกเราดีมากเลยเราคงไปตั้งแต่องค์ไหนก็แล้วไม่รู้นะ แต่แสดงว่าเรายังไปไม่ได้พระเจ้าท่านหายไปแล้วตั้งเป็น นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วนเรายังนั่งกันอยู่ตรงนี้เลย มันเกิดอะไรขึ้นอ๋อก็คือในช่วงที่พระเจ้าท่านลงมา เราไม่เจอท่าน เราไปอยู่ไหนเสวยสุขอยู่ข้างบนหรือ ส่วนใหญ่อยู่ข้างล่าง เพราะว่าข้างล่างมันนานบางทีไปอยู่กันเป็นกับกับ พระเจ้ามาสี่ซ่าพระองค์ท่านไปหมดแล้วเอาเราก็ยังปวนเปลี่ยนร้องโอ้ยอายโอ้ย ไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วอะไร กันเยอะไหมจ๊ะ
นั่งวันละชั่วโมงเจ้าค่ะ ตอนแรกว่าสามชั่วโมงทีนี้ลดเหลือชั่วโมง
แม่บ้านค่ะ
ค่ะ
อันนี้ทำงานค่ะ
ดีจ้ะได้อย่างน้อยสักชั่วโมง
ค่ะ
สาธุ
ต้องขยันนั่งเยอะๆไม่นั่งนี่ไม่รู้จักพระศาสนาไม่รู้ หลวงพ่อบอกว่ายิ่ง ยิ่งงานเยอะต้องยิ่งนั่งเยอะ ไม่ใช่งานเยอะแล้วทำให้เรานั่งน้อยไม่ไม่ถูก
ทำงานบ้านสิบข้อแทนค่ะ แต่ก็นั่งค่ะเช้าเย็นสวดมนต์สวดมนต์นั่งสมาธิ
การบ้านเสร็จแล้ว จ้ะ
สิบนาทียี่สิบนาที
จ้ะจ้ะอย่างดี ทำไปเรื่อยๆทำเรื่อยๆ นั่งธรรมะแล้วมันจะได้ ไปดึงสายบุญข้างใน คิดอะไรก็จดอยู่ตรงนี้แหละ